เปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ แล้วรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มไปดูกันเลยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน นี่เป็นยอดขายที่หักค่า Marketing Fee และ Royalty Fee แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าจะทำให้เราคืนทุนจากยอดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทที่ลงทุนตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า เดือนนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง ปี เก้า เดือน
Enlarge your business understanding by KhunMan.
แฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยก็จะแบ่งรูปแบบการลงทุนออกเป็น ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ หนึ่ง แบบ kiosk ครับ สอง แบบ food truck ครับ สาม แบบ trailer ครับ สี่ แบบ built-in ครับ ห้า แบบ stand alone ครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบแรกกันเลยครับ แบบ kiosk พื้นที่เริ่มต้นที่ เก้า ตารางเมตรครับ ค่าการก่อสร้างและการตกแต่งอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทครับ และค่าอุปกรณ์ในร้านอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทครับ ส่วนค่าแฟรนไชส์ฟรีนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับและก็ค่าดำเนินการก่อนเปิดร้าน แปดหมื่น บาทครับ และสุดท้ายค่าประกันแบรนด์ครับ สองแสน บาท เราจะได้คืนเมื่อหมดสัญญานะครับ สรุปการเริ่มต้นลงทุนกาแฟพันธุ์ไทยแบบ kiosk จะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับ ส่วนแบบที่สองครับเป็นแบบ food truck ตัวเลขที่จะเปลี่ยนไปก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือค่าก่อสร้างกับงานระบบต่างๆ จะเป็น หกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ และค่าอุปกรณ์ในร้านจะเหลือ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ สรุปการเริ่มต้นเปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยแบบ food truck นะครับ จะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ส่วนรูปแบบที่สามครับเป็นแบบ trailer ตัวเลขที่เปลี่ยนไปก็จะมีอยู่ สอง ตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นค่าก่อสร้างและการตกแต่งต่างๆ จะอยู่ที่ ห้าแสน บาทครับ ส่วนค่าอุปกรณ์ในร้านก็จะเป็น สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับ สรุปการเริ่มต้นลงทุนเปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยแบบ trailer จะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทโดยประมาณครับ ต่อมาเป็นแบบยอดนิยมครับแบบ built-in ครับ ตัวเลขที่เปลี่ยนไปก็จะมีอยู่ สอง ตัวเลขนะครับ นั่นก็คือค่าก่อสร้างตกแต่งและงานระบบต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนค่าอุปกรณ์ในร้านเนี่ยจะเพิ่มเป็น หกแสน บาทนะครับ และก็จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเลขนั่นก็คือค่าออกแบบครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท สรุปแล้วการลงทุนเปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยแบบ built-in จะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าพัน บาทครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนั้นคือแบบ stand alone ครับ จะมีตัวเลขที่เปลี่ยนไปอยู่ สอง ตัวเลขครับ ก็คือค่าออกแบบตกแต่งในร้านอยู่ที่ แปดแสน บาทครับ และจะเป็นค่าอุปกรณ์อยู่ที่ หกแสน บาทครับ ส่วนค่าออกแบบที่เพิ่มขึ้นมาก็จะ ห้าหมื่น บาทเท่ากันกับรูปแบบ built-in นะครับ สรุปตัวเลขแบบ stand alone นะครับ จะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทครับ และสิ่งที่เราจะได้จากดีลนี้นะครับ นั่นก็คือสัญญา หก ปีครับ หรือ สามบวกสาม ปีนั่นเอง และเราก็จะต้องเสียค่า royalty fee นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายกาแฟทุกๆ หนึ่ง แก้ว แล้วก็จะมีค่า marketing อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเก็บไว้เป็นต้นทุนนะครับ ในการคิดคำนวณต่อไป และอย่างสุดท้ายครับก็คือค่า พี โอ เอส ระบบการคิดเงินต่างๆของร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี หรือประมาณเดือนละ สองพัน บาท ในส่วนนี้เราก็จะเก็บเป็นต้นทุนต่อไปครับ ต่อมาครับเราจะมาหาค่าเฉลี่ยของการขายกาแฟพันธุ์ไทยที่ผ่านมานะครับ ผมจะเอาตัวเลขของปี หกห้า มาคิดนะครับ ปี หกห้า เนี่ยเขาประกาศรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อเดือนนะครับสำหรับการขายกาแฟพันธุ์ไทยทั่วประเทศ และในตอนนั้นเนี่ยมันมีประมาณ ห้าร้อย สาขาครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอาจำนวนสาขามาหารกับยอดขายนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็คือประมาณ สองแสน บาทต่อ หนึ่ง สาขาต่อเดือนครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ราคา หกสิบ บาท เป็นค่าเฉลี่ยของกาแฟ หนึ่ง แก้วนะครับ ผมก็จะนำไปหารกับ สองแสน ครับ ค่าที่ได้ออกมาก็คือ สามพันสามร้อยสามสิบสาม คือค่าเฉลี่ยในการขายกาแฟ หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง สาขานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อหาร สามสิบ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวัน ตัวเลขที่ผมแจ้งไปสักครู่นี้ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับที่ผมเอารายได้มาหารกับจำนวนสาขาไม่ได้การันตีว่าทุกสาขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีหลายสาขาที่ขายได้มากกว่านี้ และอาจจะมีบางสาขาที่ขายได้น้อยกว่านี้ครับ แต่ในเคสนี้เราจะใช้ตัวเลขค่าเฉลี่ยที่เราหาได้คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วในการคิดคำนวณจุดคุ้มทุนและขาดทุนว่ามันจะเป็นยังไง ต่อมาเรามาดูในฝั่งของรายได้เลยครับ กาแฟ หนึ่ง แก้วผมเฉลี่ยไว้ที่ หกสิบ บาทใช่ไหมครับ ต้นทุนเฉลี่ยของกาแฟผมก็ตีไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของร้านขายเครื่องดื่มทั่วไป และเราจะต้องจ่ายค่า Marketing Fee สามเปอร์เซ็นต์ และจ่ายค่า Royalty Fee อีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะมีต้นทุนอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง แก้วนะครับ นั่นหมายความว่าการขายกาแฟ หนึ่ง แก้ว หกสิบ บาท จะเป็นต้นทุน ยี่สิบสอง บาท และจะเป็นกำไรประมาณ สามสิบแปด บาท หลังจากนั้นผมก็จะเอา สามสิบแปด คูณด้วยจำนวนแก้วที่เราประเมินมาได้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวัน ค่าที่ได้ก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบแปด บาทต่อวันครับ ถ้าเป็นเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน นี่เป็นยอดขายที่หักค่า Marketing Fee และ Royalty Fee แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้หักต้นทุนค่าพนักงานค่าเช่าร้านครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาต่อไปก็คือต้นทุน Fixed Cost ในการบริหารร้านกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่ง สาขาครับ ต่อมาเลยครับสำหรับค่าใช้จ่ายในเคสนี้เนี่ยผมจะใช้รูปแบบ Built-in นะครับ มายกตัวอย่างในเคสนี้เพราะเป็นรูปแบบที่นิยมที่สุด หนึ่งครับค่าเช่าตึกผมประเมินไว้ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อเดือนนะครับสำหรับตึกแถวทำเลดีๆ ที่พอจะทำให้เราขายได้ประมาณวันละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้ว สองครับค่าพนักงานสำหรับเคสนี้เนี่ยผมประเมินไว้ที่ สาม คนนะครับสำหรับกำลังการขาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวัน ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทครับ สามครับค่าน้ำค่าไฟผมคิดว่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ครับสี่ครับค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆผมให้ค่าเฉลี่ยไว้ที่ประมาณเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับและสุดท้ายครับค่าระบบ พี โอ เอส ที่เราต้องเสียเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองพัน บาทครับสรุปแล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายแบบ Fixed Cost อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับเมื่อเรานำมาลบกับรายได้ที่เราหาไว้สักครู่นะครับก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทครับลบด้วย เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเราก็จะเหลือกำไรสุทธิกับการขายกาแฟ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อหนึ่งสาขาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อหนึ่งเดือนครับนั่นหมายความว่ากับการลงทุนร้านกาแฟพันธุ์ไทยในรูปแบบ Built-in นะครับด้วยเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทโดยประมาณนะครับแล้วก็รวมค่าเซ้งตึกในการเริ่มต้นเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับก็จะใช้เงินลงทุนภาพรวมในการเปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยแบบ Built-in อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับแล้วการขาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวันเนี่ยจะทำให้เราคืนทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เดือน หรือประมาณ สี่ ปี เจ็ด เดือนครับกับการขายกาแฟ หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวันนะครับจากค่าเฉลี่ยที่ผมหาได้ แต่ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าถ้าเราขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แก้วต่อวันล่ะ ตัวเลขจะเป็นยังไง ถ้าคิดคำนวณในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ โดยมี fixed cost อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเหมือนกันเนี่ย แต่เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แก้วเนี่ยจะทำให้เราเหลือกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ นั่นหมายความว่าจะทำให้เราคืนทุนจากยอดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทที่ลงทุนตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า เดือนนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง ปี เก้า เดือน ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการที่ขายกาแฟมากกว่าเดิมเพียง สี่สิบ แก้วต่อวันเนี่ยมันทำให้จุดคุ้มทุนเนี่ยขึ้นมาไวกว่าเดิมมากกว่าครึ่งครับ เพราะการลงทุนในตอนแรกประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยมันสามารถถูก take care ด้วยการขายกาแฟประมาณ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันได้แล้วครับ ความหมายก็คือหลังจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วเนี่ยมันจะเป็นกำไร net net และสำหรับตัวเลขตรงนี้ผมก็คิดว่าใครที่มีไอเดียที่กำลังจะเปิดร้านกาแฟพันธุ์ไทยก็พอที่จะได้ไอเดียครับว่า location ที่ตัวเองมีหรือสถานที่ที่ตัวเองมองไว้เนี่ยมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมกับการขายขั้นต่ำวันละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แก้วต่อวัน และในส่วนของแฟรนไชส์แบรนด์อื่นๆนะครับผมก็ได้ทำไว้ใน playlist หน้าโปรไฟล์ของผมแล้วครับเข้าไปที่โปรไฟล์ไปกดตรง playlist ครับก็จะมีธุรกิจแฟรนไชส์ทั้งหมดรวมอยู่ในนั้นครับและใครที่อยากจะให้ผมทำแฟรนไชส์อื่นๆยี่ห้ออื่นที่คุณสนใจก็สามารถใส่คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ และสุดท้ายนี้ครับผมขอแนะนำ REALMAN Trader บอทเทรดคริปโตฟิวเจอร์แบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องตั้งค่าการเทรด ไม่จำเป็นต้องเลือกคู่เหรียญระบบจะทำการสแกนทุกคู่เหรียญบนกระดานเทรดฟิวเจอร์ของ Binance และไม่จำเป็นต้องเลือกกลยุทธ์การเทรดเอง เพราะระบบการเทรดจะเป็นไปอย่างอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแบบฉบับของ REALMAN Bot และนอกจากนั้นเจ้า REALMAN Bot ยังมีระบบสแกนจำนวนเหรียญใน Wallet ของผู้ใช้งานแบบ Real Time เพื่อคิด Lot Size แบบ Real Time ก่อนทำการเข้าเทรดทุกครั้ง เพื่อควบคุมความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับคำว่าพอร์ตแตก และไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ให้บริการครับ และที่สำคัญมากๆ คือจะไม่มีการโอนเหรียญเพื่อลงทุนใดๆทั้งสิ้น เหรียญทุกเหรียญจะอยู่ใน Wallet ของผู้ใช้งานเท่านั้น และขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ผู้ที่ต้องการใช้งานมี Account Binance เป็นของตัวเองที่ทำการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เข้ากับเจ้า REALMAN Bot เพียงไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆครับ เจ้า REALMAN Bot ก็พร้อมที่จะทำงาน และหาจังหวะเข้าเทรดเพื่อทำกำไรให้กับผู้ใช้งานแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และนี่ไม่ใช่การชักชวนเพื่อเปิด Account ของ Binance นะครับ ที่ REALMAN Trader เลือก Binance ก็เพราะเราเชื่อว่ากระดานเทรดของ Binance มีเสถียรภาพและมีความมั่นคงสูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวนผู้ใช้งาน volume การเทรด และระบบ Security ครับ และที่สำคัญ REALMAN Trader เป็นเพียงผู้ให้บริการซอฟต์แวร์บอทเทรดเท่านั้นครับ ถ้าคุณเชื่อในระบบสถิติ ถ้าคุณเชื่อว่าบอททำงานได้ดีกว่ามนุษย์ในระยะยาว เพราะบอทสามารถเทรดโดยปราศจากความโลภ สามารถทำตามแบบฉบับที่ระบบวางไว้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะในตลาดคริปโตครับที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และถ้าคุณเชื่ออย่างที่เราเชื่อ จงเชื่อใน REALMAN Trader ครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมครับ แล้วไปคลิกที่ลิงก์นะครับ ระบบจะพาเข้ามาหน้ารวมลิงก์ของผมก่อนนะครับ และหลังจากนั้นก็คลิกที่ REALMAN Trader ครับ และก็สามารถเลื่อนดูข้อมูลได้ และด้านล่างจะมี Line Contract ปรากฏอยู่สามารถกดเข้ามาได้เลย หรือถ้าใครสะดวกจะกด Line Contract เข้ามาตั้งแต่หน้ารวมลิงก์เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆ และเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ